สวัสดีครับ ก็ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V3 นะครับนะวันนี้ก็มาเที่ยวที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านอีกเช่นเคยนะครับ นะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:47 นาทีเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 19เนาะ นะผิดถูกขออภัยนะ เดี๋ยวลงคลิปไปก็รู้นะครับนะ ดูอยู่แมปลืมอีกแล้วนะน่าจะวันที่ 19เนาะ19 กันยานะ2568นะครับ ก็ ถามว่า FC งงเฮ้ยทำไมมาถ่ายเช้าจัง มืดจังนะคือมันไม่ใช่นะปกติอะ ช่วงเลท หน้าฝนอย่างเงี้ยมันจะสว่างไวใช่ไหมแล้วคือเมื่อคืนอะฝนมันตกมันก็เลยสว่างช้านะครับนะนี่มัน 5:47แล้วนะ ตอนแรกผมว่าจะไม่มาเพราะผมได้ยินเสียงฝนมันตกอยู่คราวนี้ผมก็เข้าน้ำออกมาเฮ้ยเสียงฝนมันเริ่มแบบเบาๆลงก็เลยเปิดประตูมาดูเอ้า เหมือนมันจะหยุดแต่พอขี่มอเตอร์ไซค์มามันยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะ แต่ถ้าไม่ลงแรงกว่านี้ก็คงมาถ่ายคลิปเดินเล่นตอนเช้าได้นะครับ นะ ไม่รู้ FC จะมองเห็นน้ำไม่น่าเห็นนะมืดตึ๊บไปเนี่ยเห็นหันไปอ่ะนะ ก็หลังจาก เดือนหน้าเนาะเป็นต้นไป สงสัยผมคงจะได้ออกมา 5:45เหมือนเมื่อก่อนละเพราะว่า เนาะ ช่วงระหว่าง ปลายฝนต้นหนาวเนาะเพราะว่ามันจะฟ้ามันจะเปลี่ยนเวลาไง ก็คือหน้าฝนมันจะสว่างไวใช่ไหมแต่หน้าหนาวเนี่ย สว่างก็ช้ามืดก็เร็ว พอเข้าหน้าร้อนมันก็เริ่มนิดหน่อยแต่ก็ไม่ห่างกันมากอ่ะหน้าร้อนกับขออภัยหน้าร้อนกับหน้าหนาวมันไม่เหมือนหน้าฝนนะ หน้าฝนนี่สว่างไวแล้วก็มืดช้านะครับ นี่มันก็ จะหมดกันยาแล้ว FC นะ จะหมดกันยาแล้วนะครับ โอ้มองไม่เห็นเลยอะไรเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย นะโอ้ฟ้าไม่เปิดเลย FC มืดมืดอย่างเดียวเลยนะ แต่คือตาผมมาเริ่มมองเห็นจางๆแล้วเริ่มมองเห็นประมาณนึงแล้วเห็นคลื่นน้ำที่มันไหลอ่ะแต่ กล้องโทรศัพท์นี่คือมองไม่เห็นเลยนะครับ คือตอนเนี้ยฟ้าเริ่มสว่างแล้วก็คือแค่2 นาทีครึ่งเองเนาะ มาถ่ายตอนเท่าไหร่ 5:47มั้ง สงสัยแฟนคงฟ้าไม่คงจะเปิด6 โมงอ่ะดูจากทรงละนะครับ โอ้หนวด <laughs> ขอไป FC หนวดตัวเองมันยุ่งยิบยุ่งยิบเนี่ยเวลาพูดมันก็ นะเหมือนมีขนมันทิ่มก็ขนหนวดตัวเองนี่แหละผมปล่อยทั้งหนวดทั้งเคายาวไม่ได้โกนเลยนะ ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะก็เลยไม่โกนนะครับ ปล่อยมาแม่งตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเนี่ยนะตั้งแต่ต้นเดือนนี้แหละไม่ได้โกนเลยมันครึ่งจนเลยครึ่งเดือนมาแล้วกลางจะปลายเดือนแล้วเนี่ย ไม่ใช่หรอกขี้เกียจโกนนะ มันไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ นะจากที่สังเกตได้นะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกแรงพอประมาณ แต่ก็ไม่ได้แรงมาก แล้วก็ไม่ได้นานมากเนาะ ก็ตกพอแบบยุบยุบยิบยิบนะครับ ก็ มันตกแรงประมาณนึง แต่ไม่แรงมากแต่ไม่นานนะนึกออกไหมแล้วหลังจากนั้นก็ตกแบบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะสักพักมาก็แบบยุบยิบยุบยิบอ่ะเหมือนฝนปล่อยอ่ะ ก็ถามว่าเห็นผลไหมก็เห็นนะ วันนี้ผมสังเกตก็คือน้ำฝาย นะ เดี๋ยวผมเบิ้ลแสงให้แสงเริ่มมาแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ก็คือน้ำที่ฝายอุ้ยแรง FC ถือว่าแรงอยู่นะ ไม่ใช่ไม่แรงนะแรงอยู่นะนี่ นี่เมื่อวานใครดูคลิปผม น้ำจะไม่ท่วม ปลายเท้าใช่ไหมจะไม่ท่วมเท้านี่ดูดิเนี่ยท่วมเท้าเนี่ยเห็นไหม ไม่เชื่อไปดูคลิปเมื่อวานนะหรือเมื่อวานซืนก็ได้เทียบเลยนะครับเนี่ย วันนี้น้ำมาเนี่ยท่วมเท้าท่วมข้อเท้าปลายเท้าเนี่ยแสดงว่าแรงนะครับ แสดงว่าเอาเรื่องเลยนะ ก็คือน้ำฝายเนี่ยมันล้นอยู่แล้วใช่ไหมคราวนี้มันมีฝนแรงๆมาเบิ้ลอีกสักรอบนึงอ่ะมันยังไงมันก็ล้นแรงอยู่แล้วนะ ฝนก็จะแรงช่วงนี้นะ FC นะครับ นะ หลังจากนี้ก็ ถ้าฝนไม่มาซ้ำก็น่าจะตกไม่แรงแล้วนะครับ นี่ถือว่าแรงอยู่นะนี่ ก็กลางวันก็รอดูนะกลางวันนะครับก็เดี๋ยวคงจะ มีคนมาดูน้ำมาเล่นน้ำนะผมก็คงไม่อยู่แหละผมคงไม่มาแล้วนะครับ นะ ว่าจะเอาเจ้าฟินมาล้างเนาะ นึกไปมาคงไม่ล้างหรอกเดี๋ยวขี่ไปก็เริ่มเหมือนเดิมเพราะตัวเองวิ่งทางป่าไงนะ แสงเริ่มมาแล้ว แสงเริ่มมานิดหน่อยแต่ในโทรศัพท์คือสว่างมากเลยเพราะว่าผมไอ้นี่ไงผมเบิ้ลแสงไว้เยอะนะครับ นะเพิ่มแสงไม่มากเลยเพราะว่าอยากให้ FC ได้เห็นสว่างสว่างเนาะ เดี๋ยวฟ้าสางอีกสักหน่อยผมก็จะ ลดแสงลงละนะครับ นะเนี่ยก็ น้ำที่ฝายก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยนะ ประมาณนี้เลยนะ หมุนฝนลงเม็ดเพิ่ม FC นั่นไงว่าแล้ว ฝนมาเลย FC เอ้ย แต่ถ้าไม่ได้แรงมากก็ไม่ใช่ปัญหานะ ผมกลับไปผมก็พาไอ้โจ๊กมาเดินเล่นผมก็ กางร่มมาก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย นี่ตอนนี้ฝนมาเพิ่มแล้ว มาแรงกว่าเดิมแล้วเพราะว่ามองเห็นอยู่นะ ตอนเนี้ยกล้องอ่ะสว่าง กับที่ตาผมมองมากเพราะว่าแสงมันมาหน่อยนึงใช่ไหม ตอนแรกอ่ะตาผมมองเห็นน้ำเนี่ยมองเห็นน้ำสว่าง แต่ว่ากล้องอ่ะไม่สว่างเลยมืดใช่ไหม อันนี้พอแสงมันมาเนี่ยแสงฟ้าเปิดหน่อยนึงผมเบิ้ลแสงช่วย แต่ถ้าตามองจริงๆอ่ะแสงยังไม่เยอะนะ FC ก็ประมาณนึงเนี่ยอันนี้ผมเบิ้ลแสงนะ FC เลยมองเห็นน้ำชัดๆไง น้ำชัดๆแล้วก็ บวกกับว่าผมเปิดแฟลชด้วยแต่จริงๆก็ ไม่ค่อยเห็นผลนะ แต่ไงก็ต้องเบิ้ลแสงไม่อยู่เนาะเพราะว่าแสงมันนิ่งอ่ะฟ้ามันเปิดน้อยมากเลยนะครับ นี่ดู เปิดไฟได้ดูอีกรอบเป็นไง เนี่ย น้ำท่วมเท้านะ เนี่ย เมื่อวานผมบอกเลยท่วมมาไม่ถึงหัวรองเท้าด้วยท่วมแค่ปลายๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมมาถึงอ่ะผมฟังเสียงน้ำมันไหลลงไปผมก็รู้แล้วว่ามันแรงนะน้ำมันแรงนะครับ ตอนนี้นะคิดว่า น้ำน่าจะท่วม บันไดขั้นที่3เกือบหมดนะเดาเอานะครับ แต่หลังจากนี้ ถ้าอยากมานะถ้าใจอยากมาก็คงจะมาถ่ายให้ FC ได้ชมทุกวันเนาะจนกว่าจะมาแล้วมีคนก็ถ้ามีคนก็ต้องย้ายไปถ่ายที่เดิมนะครับ แล้วก็เล่าเหตุการณ์เล่าสถานการณ์ให้ฟังเอานะ น้ำล้นฝายอย่างนี้ไม่แถวบ้านผมไม่น่ากลัวนะ FC เพราะมันไหลผ่านไปมันยังมีทางผ่านไปผ่านไปตรงถนนใหญ่แล้วก็จะมีคลองคลองหนึ่งอ่ะรับไว้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเท่าที่เคยเห็นนะคลองไม่ใหญ่หรอก คลองจะใหญ่กว่าไอ้เนี่ย ข้างล่างหน่อยนึง ก็คือน้ำมันไหลต่อกันไปไง แล้วก็ไม่รู้ว่ามันไหลต่อไปทางไหนอีกคิดว่าน่าจะไม่มีทางไปนอกจากแต่ว่าคนจะดูดน้ำไปใช้นะครับ นะ เดี๋ยวผมลดแสงลงหน่อยอ่ะฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ นะ โอ้มีคนเข้ามาตัดหญ้าตัดอะไรข้างๆไว้อยู่นี่นะผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ ตัดหญ้าตัดอะไรก็ดีเนาะ ผมว่าตัดนี่ไว้ก็ดีแต่ว่าถ้าให้ดีนะ สิ้นเดือนหน้าหรือต้นเดือนพฤศจิกายนนะมาตัดอีกรอบนึงนะเพราะว่า คนที่เขามาตัดจริงๆอ่ะเขาจะได้ไม่เหนื่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ใกล้ๆนี่ไงใกล้ๆลอยไอ้นี่ละ ลอยกระทงนะครับ นะใกล้ๆลอยกระทงละ นะ ถ่ายตรงเนี้ยมันมีข้อเสียหนึ่งนะ คนจะชอบผ่านนะแต่ถ้าถ่ายตรงที่ลอยกระทงอ่ะน้อยที่คนจะผ่าน ก็คือทางเนี้ยมันเหมือนทางผ่านไปสวนเขา เขาก็ต้องผ่านทางนี้แล้วนะแต่ว่าถ้าไปถ่ายตรงนู้นอ่ะถ้าคนไม่ตั้งใจลงมาไม่ตั้งใจมาก็คือ ไม่มีคนมาเลยนะนอกจากว่าจะมีคนตั้งใจมาเนาะ นะ น้ำฝายโอ้ไหลแรงอยู่นะ FC แรงมากเลยเนี่ย ก็ถ่ายดูเนี่ยน้ำท่วมเท้าเลยเนี่ยเห็นไหม นะ ฝนก็ลงใส่หัวเรื่อยๆอีกนะ มา FC ก็ประมาณนี้กันเนาะเป็นคลิปสั้นๆเนาะปกติจะถ่ายยาวๆนะจะถ่ายประมาณ แล้วแต่อารมณ์ถ่ายเนาะอย่างน้อยมันได้10 นาทีแล้วไง11ละนะผม เดี๋ยวผมก็คงจบคลิปดีกว่านะกลับบ้านไปถ่ายคลิปเดินเล่นเนาะ มันไม่ใช่อะไรหรอก FC นะคือผมก็ที่ผมบอกไปเมื่อวานเนาะ แมวผมมันคลอดลูกนะ อยากจะเล่าให้ฟังอ่ะเอาสักหน่อยนึงก็ได้นะครับ ก็คือจริงๆอ่ะ พ่อเลี้ยงผมนะที่ว่าแกโดนจับเนาะ แกโดนจับ แกก็ เอาแมวมาให้นะก็คือตอนแรกผมก็ถามแกมีหมาไหมแกบอกยังไม่มี ก็เลยแกเลยเอาแมวมาให้ก่อนผมบอกเอา2 ตัวก็ได้ไปมาเอามาเบิ้ลมา4 ตัวเลยหมดคอกเลยทีนี้มีแต่ตัวเมียแต่แกบอกผมนะมีแต่ตัวเมียก็เอาแต่แค่2เอาแค่2 ตัวนะไปมาเอามา4 ตัว มาก็เราก็เลี้ยง ก็คือเลี้ยงในบ้านอ่ะเลี้ยงนอกบ้านไม่ได้หรอก มันก็กลัวไอ้โจ้ด้วยไอ้โจ้ก็จะกัดด้วยไงก็กลัวเราก็กลัวมันก็ยังไงแมวก็ต้องกลัวแมวมันตัวเล็กนิดเดียวมันไม่มีประสบการณ์ในชีวิตมันอ่ะมันไม่รู้เรื่องหรอก เพราะยิ่งโดยสปีชีส์หมาแมวมันไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับ นะ ก็เลยก็เลี้ยงในบ้านอ่ะ ก็คือวันแรกที่เลี้ยงมาก็เลี้ยงในบ้านเลยนะ แล้วก็จำได้วันนั้นวันที่ 31 เมษาหรือ1 พฤษภาเนี่ยโอ้ยแมวผมดื้อ แค้นในใจมันดื้อชิบหายเลยดื้อจริงๆเหมือนเด็กอะไรเด็กกำลังดื้อดื้อก็ปล่อยแม่งออกนอกบ้านเลยนะ ปล่อยออกนอกบ้านก็ ปล่อยออกนอกบ้านทุกวันนะจน บอกคุยกับแม่ไปว่าตอนแรกว่าจะปล่อยมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว เดี๋ยวคุยแม่ไปคุยมาแม่ว่าเดี๋ยวมันหายไปมันอะไรไปก็เสียดายอีกเดี๋ยวมันมา ก็กะว่าเดี๋ยววันที่16 พฤษภา2 เดือนพอดีที่มันไปเลี้ยงก็เดี๋ยวจะมาไว้นอกบ้าน คราวนี้ก็ผมก็ไม่ได้ไว้ผมก็สงสารมันใน FC นะ พอสรุปแล้วนะสรุปปล่อยมันจริงๆเลยก็แต่จริงๆอ่ะก็คือให้มันอยู่นอกบ้านนะ พอค่ำๆดึกๆหน่อยก็เอามันเข้าบ้าน ก็สักประมาณหลังจากวันที่16เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ผมก็เลยให้มันอยู่นอกบ้านเต็มตัวมันก็อยู่ได้มันก็ปรับตัวได้มันอยู่นอกบ้านไปเลยนะ ก็ไม่ได้มันเข้าบ้านอีกนอกจากว่ามันจะพุ่งตามเราเข้ามาเราเอามันมานอนเล่นด้วยอย่างเงี้ยแต่มันอยู่นอกบ้านก็อยู่ได้นะ แต่หลังจากนั้นมันก็มีแมวตัวผู้มาเรื่อยๆมันก็ไปหาตัวผู้ด้วยก็ติด นั่นแหละก็เลย แมวตัวผู้ก็ขึ้น แต่เราเห็นนั่นแหละตั้งแต่เดือนที่แล้วเรามันท้องนะ ตอนที่ผมบอกอะนะ ตอนเนี้ย ตอนแรกเลยนะ FC อีดำอะมันท้องมาป่องเหมือนมันท้องเว้ยแต่แม่ผมไปจับดูหัวนมอะไรมันไม่แข็งไม่อะไร แต่ผมก็ดูใน YouTube อีกเขาว่าบางครั้งแมวท้องก็จริงแต่ว่าหัวนมก็ไม่แข็งอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ แต่อีดำมันอยู่ดีท้องมันแฟบ เหมือนแมวไม่ได้ท้องเลยเอ้าเราก็งงแต่คราวนี้ เราเห็นไอ้ตัวสีบอลแม่ผมก็ดูให้ไอ้ตัวสีบอลกับไอ้สีส้มอ่ะมันท้องเริ่มป่องอ่ะ อีลายเสือเนี่ยไม่ป่องเว้ย แต่พอไปมาอีลายเสือตามหลังมาหลายตามหลังมาแบบโอ้โห เอาแบบว่าวันต่อวันอ่ะท้องมันเริ่มใหญ่อ่ะ จากที่ว่าอี2-3 ตัวน่ะโอ้จากท้องใหญ่แล้วก็หายไป เหมือนจะใหญ่มาก่อนแล้วก็อีลายเสือแซงอย่างเงี้ย แล้วก็เลี้ยงก็ดูไปดูไป ผมบอกแม่แม่ท้องจะระเบิดไหมท้องจะระเบิดไหมแม่ผมก็หัวเราะ นะ คราวนี้นะครับ ก็เมื่อคืน ตอนดึกๆอ่ะผมก็ให้หัวอาหารประมาณตี 3:30เอ้ยว่าเปียกๆอะไรวะ สักพักไปตอนตี 4ไปขี้เอ้ยนี่เสียอะไรแปลกก็บันไดมาปีนดูเลยอะไรมิวมิวมิวไปดูเอ้า อีตัวลายเสือน่ะมันคลอดลูกแล้วลูกมันผมถ่ายรูปลงเฟซอยู่เป็นตัวสีเทาๆเอ้ยเป็นตัวสีไม่ใช่สีทอง แล้วคราวนี้นะ เอาผมยังจำได้เลย คราวนี้มันเดินออกจากห้องผมไม่เล่นกับไอ้ตัวสีบอลเนาะมันก็ร้องเมี้ยวเมี้ยวผมเดินเปิดประตูห้องมาโอ้โห ไอ้ตัวแมวตัวที่สองน่ะ คาอยู่กับเอาผมไม่อยากพูดนะอาจจะดูไม่ดี คาอยู่กับตูดอะเพียงคราวนี้คาอยู่กับตูดเลยก็ หมูจะไปเล่นกับตัวซีบอลผมเปิดประตู นอกบ้านประตูนอกบ้านมันก็วิ่งมาลูกมันก็ลากพื้นกันนี่คราวนี้มันเข้ามามันก็เลยไปวิ่งใต้โซฟามั้ง ตัวที่สองนะ แล้วจากนั้นไม่รู้ลูกเป็นไงไม่รู้มันคาบลูกมาเปล่าบางครั้งเราไม่ได้ดูตลอด ประมาณ10อันนี้ตัวประมาณ9 โมงกว่าๆนะ10 โมงกว่าๆตัวที่สามคลอดอีกแล้ว ลากพื้นเลยครับเนี่ย ก็ แต่ตัวที่สามอ่ะไปคลอดอยู่เนี่ยก็คือตัวแรกอ่ะ ลูกมันกับแม่มันอ่ะลูกมันตัวแรกอ่ะผมเอามาไว้ในบ้านแล้วคราวเนี้ยมันอ่ะคาบลูกผมคาบลูกมันอ่ะไปไว้ในตู้ลำโพงผมไอเนี่ยไอตู้เจบิน15 นิ้วอ่ะ ก็คือมันไม่เจอมันกระโดดมันเอาพาลูกมันกระโดดขึ้นไปมันเอาไปไว้ในไอช่วงไอพอร์ตลมอ่ะ ช่วงที่เป็นช่วงเนี้ยแล้วก็จะหักขึ้นใช่ไหมช่วงใต้ดอกเนี่ย มาไว้ในนั้นแหละหลังดอกลำโพงอ่ะ นะ ก็ ไม่รู้นะยังไงนะครับ ว่าจะแกะลำโพงดูก็แกะดอกลำโพงดูรูปแมวก็ เหมือนกลัวมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะไม่ไว้ใจเรากลัวมันจะคิดว่าไม่ปลอดภัยมันจะอันตรายไปกลัวมันหอบกลัวมันคาบลูกมันหนีไปอีกทีนึง แต่ว่าจริงๆอ่ะจะเปิดก็เปิดได้มันจะข้ามหนีไปไหนก็อยู่ในบ้านนั่นแหละนะ แต่เราก็ไม่อยากก้าวก่ายมันเนาะก็แล้วแต่มันนะเดี๋ยวสักวันเราก็ได้เห็นเองนะครับ แต่ตายแต่อยู่ เดี๋ยวก็รู้เองนะ เราไม่อยากไปก้าวก่ายมันเนาะ แต่เดี๋ยวเมื่อวานว่าจะชวนแม่ดูไอ้ตรงใต้โซฟาไอ้ที่ว่าตัวที่มันคลอดลูกตัวที่สองอ่ะเดี๋ยววันนี้จะชวนแกดูนะ แม่ผมน่าจะตื่นในกี่โมงก็ไม่รู้นะ FC เอ้ยเนี่ยวันนี้ ไม่ใช่หรอก เมื่อคืน ผมตื่นมาผมนอนประมาณ5 โมงเย็นมาตื่นมาก็ประมาณเกือบ5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 46ได้มั้งผมลืมตามมาก็เอาเปิดซิทคอมเป็นต่อดูเพราะผมตั้งปิดไว้เลยไม่ได้ตั้งปลุกเพราะว่ายังไงก็เราไม่ได้ตื่นเวลานี้อยู่แล้วก็คงไม่ได้ดูเนาะ ตื่นมาเอาก็ดูไป ดูไปดูไป แกก็ไปนอนในห้องแกนะแต่แกเปิดไฟในบ้านไว้แกก็เปิดประตู โอ้โห จนตี 3อ่ะแกค่อยปิด ผมก็อยู่งั้นแหละเอาแล้วแต่แกนะ ดูทรงก็แกไม่น่าตื่นง่ายๆหรอกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องรื้อเองมั้งวันนี้นะไม่ได้ชวนแกรื้อ ดูทรงแกน่าจะตื่นเที่ยงอะมั้งนะ ไม่หรอกแกคงจะนอนเต็มที่แกวันนี้แกเข้ากะไง นะ แต่ผมรื้อดูคนเดียวก็ได้วะ <laughs> นะ เอาครับ FC เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปเดินเล่นต่อเนาะ เดี๋ยวไปเอาไอ้โจ๊กมาเดินเล่นด้วยนะครับนะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V3 ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ